สวัสดีครับพบกับช่องบุหรี่นอกแอดสิงห์รีวิวนะครับ วันนี้นะครับแอดสิงห์นำบุหรี่สายเย็นสองเม็ดบีบนะครับมารีวิวนะครับก็คือตัวม่อนนะครับ ม่อนสีนี้นะครับจะเป็นม่อนเรียกว่าแอปเปิลนะครับ ม่อนนะครับได้ผลิตตัวเย็นสองเม็ดบีบมาแล้วนะครับเป็นสามตัวนะครับจะมีตัวม่อนลุงนะครับเป็นกลิ่นบลูเบอร์รี่กับมิ้นท์นะครับแล้วก็ม่อนไอนะครับม่อนไอก็เป็นซองสีดำนะครับเป็นกลิ่นของตัวมิ้นท์กับไอ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นกลิ่นแอปเปิลกับเมนทอลนะครับเป็นม่อนแอปเปิลนะครับซองสีเขียวขาวนะครับตัวม่อนนะครับเป็นตัวที่นิยมกันมากนะครับในตอนนี้นะครับทั้งสายร้อนและก็สายเย็นนะครับสายร้อนก็จะมีเป็นม่อนสีขาวนะครับแล้วก็ม่อนก็จะทำตัวสลิมมาด้วยนะครับเป็นมวลสลิม จะมีกลิ่นองุ่นและก็กลิ่นมิ้นท์นะครับราคาแต่ละตัวนะครับก็จะไม่เท่ากันนะครับไอตัวม่อนแอปเปิลนะครับก็จะมีราคาที่ถูกที่สุดของตัวตระกูลม่อนมวลกลางนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูการรีวิวนะครับของตัวม่อนแอปเปิลนะครับนี่คือตัวซองของตัวม่อนแอปเปิลนะครับจะเป็นซองแข็งนะครับซองแข็งมีมุมคมนะครับมุมคมทั้งบนและก็ข้างนะครับนี่คือด้านข้างนะครับ อันนี้คือด้านหน้านะครับข้างหน้าของตัวม่อนนะครับก็จะมีเป็นลายนะครับแล้วก็มีตัวซองเป็นสีขาวนะครับ แล้วก็เขียนว่าม่อนนะครับมีเม็ดบีบสองเม็ดบีบนะครับเป็นเม็ดสีเขียวคู่นะครับเขียวอ่อนกับเขียวเข้ม มีเป็นแอปเปิลนะครับแล้วก็ เป็นเมนทอลนะครับนี่คือตัวซองนะครับด้านบนนะครับ อ่าเป็นตัวม่อนตัวใหญ่นะครับตัวม่อนนะครับใช้ในการเปิดจากด้านข้างนะครับลอกท่าเทปออกได้เลยนะครับแล้วก็ในการเปิดของตัวม่อนนะครับก็จะมีข้างหน้าเป็นที่เปิดอยู่แล้วนะครับเรากดขึ้นได้เลย อันนี้ก็คือตัวฟอยล์นะครับของตัวม่อนนะครับไม่มีโลโก้ของตัวม่อนนะครับอันนี้คือโลโก้ของตัวม่อนนะครับลืมเนี่ยบอกไปนะครับเป็นรูป เหมือนแอปเปิลนะครับเขียนว่า จี ที ไอ นะครับเป็นโลโก้ของตัวม่อนอ่ะมาดูต่อนะครับนี่คือฟอยล์นะครับของตัวม่อนนะครับจะมีฟอยล์เป็นฟอยล์กระดาษหนานะครับอ่ะดึงออกได้เลย นี่ก็คือด้านในของตัว ม่อนนะครับจะมียี่สิบมวนนะครับยี่สิบมวนก้นกองนะครับมีความสวยสะอาดขาวนะครับแล้วก็นี่คือตัวมวลนะครับตัวมวลของตัวม่อนแอปเปิลนะครับ ตัวมวลนะครับของตัวม่อนแอปเปิลนะครับ ทำมาได้แน่นนะครับตัวมวลแน่นนะครับรอยยับรอยกดของตัวยาเส้นก็ไม่ค่อยมีนะครับแล้วก็ก้นกรองของตัวม่อนนะครับจะมีความยาวมากกว่ารุ่นอื่นๆนะครับตัวม่อนแล้วก็จะมีเป็นเม็ดบีบนะครับเป็นสองสีเหมือนเดิมนะครับจะเป็นสีเขียวกับสีฟ้านะครับสีฟ้านะครับก็แอดคิดว่าน่าจะเป็นกลิ่นของตัว เมนทอนนะครับ แล้วก็สีเขียวน่าเป็นแอปเปิลนะครับ เดี๋ยวจะมาลองให้ดูนะครับ ว่ารสชาติแต่ละสีนะครับ เม็ดบีบของมันมีขนาดใหญ่กินชัดแค่ไหนนะครับ หลังจากที่แอดได้ลองมาแล้วนะครับ เมื่อกี้เอ่อปรากฏว่านะครับ ตัวเม็ดบีบนะครับ ทางด้านล่างนะครับ เป็นกลิ่นของตัวแอปเปิลนะครับ แล้วก็ด้านบนเป็นกลิ่นของตัวเมนทอนนะครับ ตัวยานะครับมีการละลายเร็วนะครับ เมื่อกี้แอดได้ลองโดยการไม่กดเม็ดบีบนะครับ บุหรี่ก็ยังไม่มีความเย็นนะครับเอ่อพอแอดได้กดเม็ดบีบของตัวแอปเปิลนะครับ ก็จะมีกลิ่นแอปเปิลบวกกับความเย็นเข้ามานะครับ ก็กลิ่นนี้ก็คือเป็นเมนทอนนะครับ เพิ่มความนุ่มนวลของตัวยามานะครับอันนี้เรามาดูนะครับ ตัวเม็ดบีบของตัวม่อนนะครับ ว่าให้มาขนาดเท่าไหนนะครับ เดี๋ยวแอดจะชี้จากด้าน ท้ายก่อนนะครับ ดูเม็ดบีบ อ่านะครับ นี่คือเม็ดบีบเม็ดแรกนะครับ เป็นกลิ่นของตัวแอปเปิลนะครับ สีเขียวให้มาเม็ดขนาดใหญ่นะครับก็อีกเม็ดนึงก็เป็นเม็ดของตัวเมนทอนนะครับ อันนี้คือเม็ดเมนทอนนะครับ เม็ดเมนทอนก็จะมีออกเป็นสีน้ำเงินนะครับ อันนี้คือเม็ดบีบนะครับของตัวแอปเปิลกับตัวเมนทอนนะครับแอดลืมบอกไปนะครับ บุหรี่ม่อนนะครับ เป็นบุหรี่ตัวเย็นกลางนะครับ ไม่ถึงกับเย็นจัดนะครับ ไม่แทงคอนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่คือการรีวิวของตัวบุหรี่ม่อนแอปเปิลนะครับ บุหรี่สายเย็นนะครับ ใครที่กำลังตามหานะครับ บุหรี่สายเย็นนะครับกลิ่นแอปเปิลนะครับ ตัวเย็นไม่มากนะครับ ก็ทักมาสอบถามใต้คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ให้นะครับ แอดมีขายจำหน่ายนะครับ ซองละ สามสิบแปด บาทนะครับ หนึ่ง carton นะครับ สามร้อยแปดสิบ บาทนะครับ มี สิบ ซองนะครับ ขอบคุณครับ